เล็กๆน้อยๆช่วงนี้ฉันยุ่งและผอมมากินเร็ว
ขอบคุณพ่อ บริษัทเมื่อเร็วๆนี้ระยะเริ่มต้นจะยุ่งนิดหน่อย
สาวน้อย กู้ยุนแห่งกลับบ้านแล้ว
อะไรนะ ยุนแฮงกลับบ้านแล้ว งั้นฉันจะไปหาเขา
เฮ้กังวลอะไร เขาไม่มีเวลาเจอคุณ ตอนนี้เขากำลังจะไปเทศกาลแฟชั่นคิวชู งานเลี้ยงอาหารค่ำพรมแดง ผู้จัดงานเพิ่งให้ฉันโทรมาบอกว่าเพื่อมอบรางวัลผู้มาใหม่ที่ดีที่สุดมอบให้เขา
ยุนแฮงกำลังจะได้รับรางวัล เยี่ยมมาก งั้นฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนชุดราตรี จากนั้นไปที่เทศกาลแฟชั่นรับลมสำหรับยุนแฮง โอ้ก่อนจะไปดินเนอร์ ฉันจะบอกคุณสิ่งหนึ่ง ที่จริงเมื่อ2 ปีที่แล้ว ฉันและยุนแฮง ได้รับใบรับรองแล้ว ตอนนี้เขาเป็นลูกเขยของครอบครัวเซียของเรา ดังนั้นคุณต้องการไปกับฉัน
คุณพูดอะไร
Onzième Xiao.
มันเป็นเรื่องใหญ่ คุณกล้าซ่อนมันจากบ้านได้ยังไง
พ่อ ฉันรู้ คุณคงไม่เห็นด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันทำ แต่ตอนนี้มันต่างออกไป หยุนหังได้รับรางวัล พ่อ พี่ชาย ฉันขอร้อง ให้เราอยู่ด้วยกัน
คุณ
ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พวกคุณก็รีบหน่อย อย่าลืมอยู่ที่นั่น
คุณดูแลยังไง น้องสาวของคุณ มันเป็นเรื่องใหญ่ ไม่มีใครรู้เลย คุณ พอ อย่าโกรธนะ ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะโกรธ มันเกิดขึ้นแล้ว คิดหาวิธีแก้ปัญหา
มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะตีฉัน ไม่ใช่ฉันกับกูยุนแหงได้รับใบรับรอง
สาวน้อยและกูยุนแห่งคุยกันมา2 ปีแล้ว ตอนนี้อาชีพของกูยุนแห่ง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงบางอย่าง จะมีเราอีกในอนาคตความช่วยเหลือของเซียกรุ๊ปฉันแทบคู่ควรกับสาวน้อย
คุณกำลังทำอะไรอยู่ พวกคุณรีบเตรียมตัว งานเลี้ยงฉลองของพี่เขยคุณ โดยทางเรียกยักษ์ใหญ่ของไฮเชคให้พวกเขารู้จักคนด้วย ใช่
หยุนหังกล่าวจะหลังจากได้รับรางวัล ประกาศข่าวการแต่งงานของเรา มันต้องเป็นวันนี้ มันบังเอิญมากที่ฉันอยากเป็นวันนี้ สารภาพตัวตนของฉันกับหยุนหัง ใส่สัญญานายหน้า 3S อีกครั้ง สัญญากับนักแสดงภาพยนตร์พันล้าน มอบให้ยุนแฮงเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวพ่อกับพี่ๆมา ดูฉากดังกล่าวอีกครั้ง แน่นอนสำหรับฉันมีความสุขและมีความสุข
ไม่ได้เจอกันนานเลย ขนมปังปิ้ง
ประธานหวัง ลมและน้ำ
คุณมาที่นี่ทำไม วันนี้เป็นของพี่ชายฉัน พิธีมอบรางวัลไม่ต้องการคุณคนต่อไป
ฉันเป็นตัวแทนของยุนแห่ง น่าจะอยู่ที่นั่นเพื่อฉลองให้เขา
3 เดือนที่ผ่านมา ฉันเตือนคุณแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ไอสาว คำพูดของการรับรู้แค่ไปเอง มิฉะนั้น
ป้า ยุนหังกล่าว ให้ฉันรอเขา
คุณ
ลืมไปเถอะแม่ พี่จะรับรางวัลเร็วๆนี้ เธออยากอยู่นะ ช่วยให้เธอมองเห็นตัวเองได้ชัดเจน ช่องว่างกับพี่ชายของฉันดีจัง ไป